รับบัตรเข้าชมการแข่งขันได้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับได้ที่แฟนๆครับรบกวนตามผมมาด้านนี้นิดนึงครับเดี๋ยวน้อง
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียม เป็นเกมการแข่งขันระหว่าง ธรรมศาสตร์แบงค็อกยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ ทีมที่ ฟอร์มกำลังแรงเลยนะครับเป็นแมตช์ตกค้าง ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันลุ้นแชมป์ ฟุตบอลไทยลีกนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในสนาม ว่าเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกว่าสนามเนี้ยมันจะแบบว่าไม่ได้มี shop เป็นแบบว่าห้องห้องเหมือนกับสโมสรที่อื่นทั่วไปนะก็จะมีเป็นรถตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็จะมีเป็นซุ้มเต็นท์อะไรแบบเนี้ยถ้าผมผิดก็ขออภัยด้วยนะแต่ เท่าที่เห็นก็จะประมาณนี้ นี่ เราอยู่กับพ่อค้า น้ำส้ม ที่
<laughs> ใช่ไหม
หน้าตาดีที่สุด ในกรุงเทพและปริมณฑล
โอ้สะสมไปหมดเลย ครับผม
อร่อยมากครับใครเจอพี่เขาก็อย่าลืมอุดหนุน
ครับผม
ยี่สกอร์เป็นไงวันนี้
ก็ไอ้นะ บิวเขาเบาๆนะ3-0นะ
เบาๆ3-0
ใช่
แล้วพอวันอาทิตย์ไปเจอเมืองทอง
ย่าเอาเรื่องเลย
<laughs> หมายถึงว่าลำพูนเอาเรื่อง
เมืองทองเอาเรื่อง
โอเคสนามนี้นะครับเขาก็จะไม่ให้เราเอาขวดเข้าไป แต่เขาก็จะมีการบริการคือเอาแก้วไว้หน้าสนามให้เราเทให้ จะไม่ให้รักได้ไงนะ บริการดีมากแล้วก็ สำหรับนักศึกษาแล้วก็นักเรียนนะครับลด 30% สนามนี้ลืมบอก โคตรเยี่ยมไปดูบรรยากาศในสนาม เข้ามาในสนามแล้วนะครับ เย็นวันพฤหัสนักตกค้างก็จะ เหงาเหงาโหวงโหวงนิดนึง ส่วนที่นั่งก็ กว้างดี คุ้มค่ากับราคา ถ้าเป็นสนามอื่นนั่งโซนแนวยาวแบบนี้ก็คงจะประมาณ200อัพนะครับแต่สนามนี้ก็70 บาทนักศึกษานักเรียนโชว์บัตรแล้วก็เข้ามาชมได้เลย 15 นาทีก่อนบอลเตะนะครับ เรามีจุดประสงค์ที่มานัดนี้นะเราไม่ได้มาแบบว่า ดูเล่นๆนะครับคือวันอาทิตย์ ลำพูนก็จะไปเยือนเมืองทองที่สนามนะครับเราก็จะมา สเกลแล้วไปบอกกับโค้ช ที่เราสนิทนะครับก็คือมิลอสโจสิต ที่นัดที่แล้วเราได้ไปจับกุมเขามาแล้วนะเราเลย มีจุดประสงค์ที่จะมานัดนี้
ธรรมเนียมอ่ะ ทายมา
เสมอ 1-1
อ่ะไม่บอกจะชนะ
ยังไม่ตื่นไปเล่นสงกรานต์มาเพลียแดด 1-1
2-1
อะไรวะพอจะได้ก็ได้โคตรง่ายเลย เฮ้ยเป็นแชมป์มันต้องเล่นแบบนี้15 ทีผ่านขึ้นนำไปจากลูก set play ครับ ได้แบบง่ายมาก คึกคึกคึก ทีมลุ้นแชมป์มันต้องคึกแบบนี้ แต่จบ 1-1 เหมือนที่บอก อัครพงศ์ 1-1 ครับ ต้องติดแล้วแหละทีมชาติเล่นอย่างเงี้ย โคตรลัคกี้เหี้ย โดนทำไรอ่ะ โอ้ย จะไม่ให้หงุดหงิดได้ไงวะเล่นอย่างเงี้ย จบครึ่งแรก เจ้าบ้านออกนำไป2-1ลัคกี้ทั้ง2ลูก แล้วก็จบ 2-2 เชื่อผมรอดู เริ่มครึ่งหลัง ไม่รู้บอลเป็นไงแต่ทอดมันโคตรอร่อยสนามเนี้ย อุตส่าห์ได้ตั๋วในราคาถูก กูยังมาหนักค่าของกินอีกชีวิต โอ๊ยทำไมช้า เฮ้ย โอ้ ลูกพี่ เล่นเป็นบอลมัธยมเลยอะ ไอ้เหี้ยเสียงตัวโคตรเล้า เฮ้ยมาเว้ย ไอ้สมท่ามนคนหญิงมาแล้วเว้ย เอาดิเอาดิเอาดิ killer pass สวยๆให้ชื่นใจทีนี่มาเชียร์เนี่ย จานเตอร์ อะไร เกมจบครับแต่คนไม่จบ คนไม่จบครับ ไม่จบกับนักเตะเสื้อสีฟ้าครับกลางสนาม จบไปแล้วครับ การแข่งขัน ฟุตบอลไทยลีกนะสำคัญของทรูแบงค็อกยูไนเต็ด ได้เป็นแค่1คะแนนนะครับอุตส่าห์ส่งกำลังใจเชียร์ให้ลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ สถานการณ์ยัง ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันลุ้นกันต่ออีกประมาณ 6-7 เกมนะครับ แต่เราวันอาทิตย์นี้ เราก็ต้องไปตบลำพูนในบ้านเราเหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกการรับชมครับผม บ๊ายบาย